ที่นี่ไม่ต้องกลัวน้ำลาย
เหมือนปะไม่เหมือนนะ
<laughs> ไหนลองทำดูเลย
จะบินไป
เหมือนนะ ทั้งหน้าด้วย
เฮ้ยเอาเอาตัวนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พ่อพาทุกคนมาที่สะพานเหล็กเพราะว่าอะไร พ่ออยากหาพวงกุญแจตัวนี้ทุกคนตัวน้องฟันหลอฟันเหยินฟันเหลืองสักอย่างฟันฟันอะ
น้องมีฟัน
ฟิลบอกว่าหน้าเหมือนพ่อ
เออ
<laughs> ฟันหักหมดแล้ว
เออแล้วตาปูดๆด้วย
ใช่ที่ไหน เออ
เหมือนนะ
ไม่เหมือนนี่ ดูเหมือนที่ไหนฟันไม่หรอ
นี่
เหมือนเลยนะเหลือสิบอีก
โอ้นี่ฟันสวยว่ะ
เอ้ย
เฮ้ย ไหนแม่ฟันสวย
นี่นี่
อันนี้ฟัน
อันนี้คืออะไรก่อน
อันนี้คือ Fuggler เหรอเขาเรียกงั้นปะถ้าอ่านจากตรงเนี้ย
ซูรุอ่ะ
ไม่ใช่ F U G G Fuggler เหรอ
โอ้
อ่า
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นนี่ไงสปองบ๊อบกับ Powerpuff Girl
เอ้ย เขา อันนี้เนี่ย เออ
เฮ้ยมันเป็นกระแสมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่บางสีหน้าเหมือนไอเนี่ย อะไรหน้าเฟอร์บี้อะ
อ๋อเออ
เออสีเหมือนปะ
อืม ใช่
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันสปอนบ๊อบมีประมาณห้าตัวมั้ง มีไอเขียวนี่
ทำไมมันต้องฮิตด้วยอะฟันเหมือนฟันจริงอ่ะ พี่ฟิล์มก็มีใช่ป่ะ
ใช่คือฟันเขามีหลายแบบ อันนี้ฟันแหงนขึ้น แล้วก็มันจะมีเหมือนในร้านเนี้ยพี่เห็นมันที่นี่นี่เออ เป็นเหมือนฟัน
กลับด้าน ฟันกราม
ไม่ฟันกราม
ฟันกราม
นี่มีหลายแบบ แต่ก็ต้องมาเช็คแท้เช็คปลอมกันอีกที เพราะว่าช่วงนี้คนกำลังเห่อนำเข้าไทยกันมา
อืม
นะ เดี๋ยวเราไปตามหากัน เรา
ได้ค่ะ
เจอแล้วหนึ่งร้านที่มีทั้งไซส์ใหญ่ ที่เป็นไซส์ประมาณแบบสามสิบเซนเนาะประมาณนั้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะกับไซส์พวงกุญแจ เขาก็จะมีพวก collab ด้วย อันนี้คือตดได้นะ
ฮะ
มีเสียงตดแบบปี๊ดปี๊ดอะเสียงตดอะ
อ๋อ
นี่ไง แล้วฟันเรืองแสงแต่เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันดูหลาย
อืม
ๆ แบบเพราะว่าจากที่ฟิล์มเจอมา collab เขาก็จะมี Care Bear สปอนบ๊อบใช่ไหม แล้วมันก็มีพวกตามหนังอะไรเงี้ย Lord of the Rings ก็มีนะ มันจะมีเนี่ยกอลัมน์
อ๋อ
อ๋อ
กอลัมน์เหมาะกับพ่อเลย
เออ
อ้าวอีกแล้ว
ผมมันจะเป็นเส้นๆด้วยแล้วหน้ามันก็จะเหมือนในหนังเลยอันนั้น
เออ
น่ากลัวแล้ว
คืออุบาทมาก
เอาแหวนของอ่า
เออ
เฮ้ย
ฟิล
มาเดี๋ยวมาดูร้านนี้ก่อน ลุ้นลุ้นลุ้นมีไหม
ยังไม่เห็นเห็นแต่ลาบูบู
ต้องมีแหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ไงพี่ฟิล์มเจอแล้ว
เฮ้ย มันเป็นแบบกล่องปะ
เฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็น
ไม่แน่ใจแต่เจอแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ก็เจอ พี่หมวยแบบนี้มีไหมครับ มีกี่แบบครับ
มันเป็นสุ่มค่ะ
อ๋อเป็นซูม
อยู่กล่องน้ำตาลขวามือ
ครับ มีแบบเดียวเหรอครับ
ใช่ถ้าแบบเป็นเจาะจงตัวห
นี่ไง
มวยไม่ได้เอามา
ครับ
อ้าว
นี่ไงพี่ฟิล์มเจอแล้ว
น้องเป็นแบบจุ่มอุ้ยจุ่มละสามร้อยแปดสิบ
อืม
แต่ตัวนี้น่าจะสวยน่าจะเป็นสีน้ำตาลแน่เลย
อือหือ ยังไงพอได้ลุ้น
อืม
ถ้าเป็นกล่องกล่องมันจะเป็นตุ๊กตา
ครับ อ๋อ อันนี้เป็นพวงกุญแจพี่หมวยบอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตั้งเลยอ่ะ
ซีรีส์หกเนี่ย
อันนั้นจะเป็นตุ๊กตา
น่าจะร้านนู้นนะมี
ครับ อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วไกลๆอืม
ใช่
สนใจไหมอะ
เดี๋ยวเดินดูหลายๆแบบก่อนได้ไหมอันนี้มันซีรีส์หกเดี๋ยวจำไว้ก่อน
อืม อืม
ว่าร้านพี่หมวยมีซีรีส์หก
อ่ะโอเค
เพราะว่ามันมีหลายคอลเลคชันมากเลยอะแต่ว่าคนไทยเพิ่งเอาเข้ามาไงเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีกี่แบบ
ได้พี่หมวยเดี๋ยวขอเดินดูขอบคุณครับอ่ะไปพี่ฟิล์ม คือร้านพี่หมวยนี่เหมือนเดิมนะ art toy คือเยอะมากนะทุกคน
ใช่ทั้งแบบแกะแบบยังไม่แกะ
ใช่ แต่วันนี้เราขอมาเดินตามหาก่อนละกัน ลองดูไปฝั่งไหนมีบ้าง
อู้ตัวน้องเป็นกล่องแต่ว่าใช่กล่องก็จะเป็นตัวใหญ่
โอ้โห เต็มตู้เลย
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ขออนุญาต
ตามสบายเลยค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรเล่นได้ทุกอย่างค่ะที่ร้าน
ครับ ครับ
The Crystal Toy นะคะ
อ่า The Crystal Toy พี่ฟิล์ม ร้านนี้ ว้าว
เหมือนไอ้นี่เลยอะไรตะไคร่อ่ะ
<laughs> ใช่ เฮ้ย ของพี่เขาบอกว่าของแท้
หนูต้องพูดภาษาหลายก็ได้นะลูก
ตะไคร้
แท้ทุกชิ้นนะคะลูกค้า
ไข่น้ำ
ครับ นี่คุณพี่บอกว่าแท้ทุกชิ้นพี่ฟิล์ม
แล้วฟันแท้ไหม
ทอง
โอ้ย
แท้ทุกชิ้นเราบินเองค่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
ครับ
Toys R Us ทุกชิ้นค่ะ Toys R Us แล้วก็ดอง
ครับผม
นี่ไง
อ้าว นี่ไง
มาของหนูเลย
มีทุกอย่างที่คนหาไม่ได้ค่ะ
เออ ครับ อ่านี่พี่ฟิล์มดูเลย
แท้พันเปอร์
เป็นไงพี่ฟิล์ม
ดูฟันมันดี
โอ้โห
อ้าว ใช่นี่ไงมันก็จะคู่กัน
พอเห็นมาปั๊บวิ่ง
อ่านี่
แพทริก
โอ้ยพี่ฟิล์มร้านนี้
โอ้
แท้พันเปอร์เซ็นต์คุณพี่เขาบอก
เดี๋ยวเราลงรับหิ้วเลย
เนี่ยนะ เออได้นะนี่ โอ้โหน่ารักพี่ฟิล์ม
โอ้ยน่ารักน่ารัก อุ้ยดูดิ
อันนี้คอลเลกชันอะไรนะ
อันนี้อันนี้แยกกับสปอนบ๊อบอันเนี้ยไม่รู้ว่าคอไหน
ตบนะคะ
อันนี้จะเป็นสปอนบ๊อบนี่อันนี้สปอนบ๊อบ
อ่าฮะ
อันนี้ก็สปอนบ๊อบสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบแล้วก็ตัวที่ให้น้องอันนั้นก็อยู่ในคอนี้จะเป็นห้าแบบ
รออืมแล้วข้างล่างเนี่ย
ไม่รู้มันน่าจะแยกกันอ่ะ มีไซส์แค่นี้ด้วย
แรกปั๊บก็จะหาดำก่อน
อันนี้ power puff ดูฟันก็ด้วย
ใช่ แล้วใครจะกล้าล่ะมีแถบฟันกรามมาให้ด้วย อุ้ยแล้วอันนี้มาจากไหนอ่ะอันนี้ฟันแหงนเนาะ
อันนั้นเป็น baby ค่ะ
เบบี้ฟันซีกเดียว
จะเป็นแบบ
ครับ อ๋อ
ฉัน
อันนี้เลยนะครับ
เนี่ยค่ะลูกค้าอันเนี้ยเราเราหิ้วเองทุกชิ้นนะคะ
ครับ ครับผม
ไปหิ้วเองที่ Toys R Us ค่ะ
อ่าฮะ
มั่นใจว่าไม่ไม่กดจิ้ม
ครับผม
ไม่งั้นมันปลอมเยอะมากเลยลูกค้า
ได้ฮะ
ตัวนี้ตดพิเศษตด rainbow ค่ะ
ต้นเรนโบว์
ไม่มีใครมีหรอกดูเลยพิเศษ
อืม
นี่เห็นไหมบัตรทอง
ฟันทองด้วยฟันทอง
มันมีเสียงอยู่ข้างหลังไง
อ่าฮะ
อ้าว
ใช่ค่ะเจมลินค่ะที่รัก
เอ้ย ฟันน้องเห็นไหม
เออเป็นไงพี่ฟิล์ม
นี่ไงตัวนี้
เฮ้ย
เอ้ยมันตดหดหูจังมันเหมือนจะขาดลมหายใจอ่ะ
จริงตดทั้งวันเลยฮะ
ดูพันดิ
มันจะงองแงงกับเราทั้งวัน
<laughs> เป็นไงพี่ฟิล์มโอ้ร้านนี้ใหญ่จริง แล้วสินค้าหลากหลายนะ
ใช่
อืม เป็นไงถูกใจ Care Bear ลูก
ถูกใจ
แค่แม่คือดีค่ะ ดีงาม
Care Bear ถูกใจ Care Bear มากกว่า Powerpuff Girl อ่ะหน้ามันหักไปหน่อยอันนี้หน้ายังยืดไง
อืม เป็นไงพี่ฟิล์มถูกใจไหม
ถูกใจเขามีคอลเลกชันนี้สี่ตัว
จริงๆ นอกจากข้างบนข้างล่างก็มีอีกนะ
ใช่
อันนี้คือสปอนบ๊อบ
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
แล้วก็ตัวจิ๋วเขาก็มีนะ
เขาบอกคือ baby
อืม
พี่ป๋องอะ
เฮ้ยมาว่ะฟิล์ม ใช่ใช่ไหม
เนี่ยแหละพี่ป๋องเหลือตัวเดียว
<laughs>
เหลือตัวเดียวด้วยค่ะ
อ่ะ
เออ
ตัวหนึ่งอยู่ในมือลูกค้า
อ๋อ
ฝั่งนู้น
อันนี้เป็นพี่ป่องไหมฟิล์ม เฮ้ย พ่อมาห้อยนี่โดนเลยปะ
โดนเลย
โดนเลยไหม
โดนขโมยฟันแน่
อันนี้อันนี้จะเป็นสี
เหมือนวะไม่เหมือนนะ
ไหนลองทำดูเลย เหมือนนะ ทั้งหน้าด้วย
เอ้ยอ่าอ่าตัวนี้ใช่ไหม
เออเอ้ยไม่เดินคิดว่าไง น่ารักวะ
แล้วแต่พ่อเลย
ไม่มันมันไม่ทำใครดี มันเขาหากันอยู่ไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย
ใช
ใช่ มันเหลือตั่วเดียวเนี่ย
อ๋อฟันแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันอีกนะ
ใช
เนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นฟันเรียงฟันเล็ก
่
อันนี้ก็จะเป็นฟันหลอมีสองซี่อะไรอย่างงี้ แต่ละตัวฟันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน
ไม่มันมันมันอาจจะเว้นช่องเข้ากันแหละแต่แค่อาจจะเรียงไม่สวย
อ่า
นี่ไงตัวใหญ่ก็ฟันเหมือนกันเว้นเว้นซิ่ง
อ่ะ อืม
แมวหนูตกใจแน่เลยอ่ะอุ้ยแต่ว่าตัวร้ายใน
<laughs>
Power Powerpuff ตัวปกติอ่ะในนี้แปลกกว่า
เขาไม่มีตังค์ทอน
อ้าว
อ่ะสแกนไหมแม่ ไอตัวนี้ฟันน่ากลัวมากเลยพี่ฟิล์ม นี่
ได้ไหน
นี่
โอ้โอ้ตัวอะไรอ่ะ
พร้อมกัดคอเลยอะ
อ๋อมาจากเรื่องเดียวกัน
<laughs> อืมสวยดีทุกคน มันเป็นความน่ารักนะ
น่ารักแบบแปลกๆอุ้ยตัวนี้ไงตดน้องตดดำ
ไหน
ใช่ไหมใช่ตดดำไหมตดดำ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่แล้วฟันสวยด้วยดูสวยกว่าพ่ออีก
เออ ตลอดเลยแล้ว
ติดบูลลี่
<laughs>
มันน่าจะจะเป็นตัวดำเนี้ยพอตัวดำบน
ตัวไหนข้างบนนี่เหรอ
ใช่ใช่น่าจะเป็นหน้าอย่างเงี้ยดำอย่างเงี้ยแหละใช่ไหมดำเดียวกันจมูกเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ อ่ะ ลองดูครับผม ก็ร้านนี้ได้ไปหนึ่งตัว แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเผื่อมีหลายคอลเลกชัน
จะไปเดินดูก่อนนะ ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีทั้งแบบสองสุ่มกล่องสุ่มด้วย
อืม เอาไปครับพี่เฟรมเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับ
เนี่ยแล้วค่ะ
อ้าวร้านนี้ก็มี
เฮ้ยตัวนี้น่ารักมาก
อันนี้คืออะไรก่อน
หูหูมันเป็นอย่างเงี้ย
อู่ยาวเหรอ
ใช่แต่นี่ไงเป็นซองสุ่ม
มีปะ
นี่ไง
นี่เหรอ เออ นี่เลย แล้วตัวเขาแบบไหนอะ
ตัวเขาจะเป็นเหมือนกำมะหยี่
แบบนี้หรือเปล่าฮะ
แบบนี้
อ๋
แบบนี้
อ๋อ
อ
เลยตามนี้เลยค่ะแต่ว่าอันนี้
เหมือนมันจะมี
ครับ
คือจะเป็นอันนี้ไม่ไม่มีไม่มีกุญแจ
อืม
อันนี้จะมีกุญแจ
ครับ ครับ อ๋อ เป็นแบบนี้ครับพี่ฟิล์ม
อ๋อลุ้นคอลเลกชันมันจะมีสปอนบ๊อบด้วย
อ่าฮะ
แล้วถ้าหนูอยากได้สปอนบ๊อบอ่ะก็ต้องลองคำคำดูเหรอ
ก็ ถูก
ตายแล้วดูมีตั้งกี่กองหนูคำจนซองขาดอ่ะ
<laughs> นี่เลยนะ ร้านนี้ก็เยอะนะ
ฟันทอง
ใช่ครับ อ้าวทำไมมีตัวเล็กด้วยชุดนี้
เป็นลูกเขาบอก
อืม
มินิไง
สวยนะนี่พี่ฟิล์มอยู่ในตู้ก็มี
เอ้ยอันนี้เป็น festive
ไหน
อันนี้เป็นกวางค่ะ
festive ก็จะเป็น
ก่อนคริสต์มาสเป็นกวาง
อะไรนะคริสต์มาส
อื
ไม่เหมือนกวางเลย
ม
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นตามนี้
อ๋อ นี่ครับ
แล้วมีสิทธิ์จะได้ตัวนี้ไหมอยากได้ตัวนี้มากเลย
ตามนี้ ต้องตัวไหนคะ
แพทริก
ตัวนี้ มีมีมีเปิดเป็นเดี๋ยวเอาให้
อ๋อ มีด้วยพี่ฟิล์ม
แม่แพทริกจิ๋ว น่ารักนะ
นี่แล้วในตู้ก็มีนะพี่ฟิล์ม
ใช่ตัวใหญ่อุ้ย
อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เนี่ยค่ะแกะแต่เมื่อวาน
ไหนครับพี่ฟิล์ม เอ้า เจอแล้วแม่ ยังไง
เอ้ยไว้ก่อน แต่มันน่ารักแต่มันน่ารักแต่ไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นห่วงแบบนี้ไงแล้วหนู
ยังไง
มันจะมีเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้กับเป็นขน
ห้อยยาก อ๋อใช่อยากได้กำมะหยี่
ต้อง มันใช่มันต้องเลือกไม่มั่นใจว่าในหนึ่งบล็อกอะมันจะมีกำมะหยี่กับอันนี้ไหม
อ๋อครับ
มันน่าจะต้องแบบ ในหนึ่งบล็อกมันอาจจะมีไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมีแค่ยี่สิบสี่สุ่ม
ลุ้น
ครับ
อ๋อใช่เพราะฝั่งเนี้ยเป็นกำมะหยี่
ใช่ค่ะแล้วอย่างเงี้ยคือตัวหายากมากอันนี้อันเนี้ยคือตัวหายากมาก
อืม ครับ
ทำไมมันยากจังสุกแล้วสุกอีก
นอนแม่แม่เขาหาละเผื่อเจอเจอไหมล่ะแม่
ไม่ มีแต่แข็งแข็ง
<laughs> เออนี่จมเท่าไหร่ก่อน
สามร้อยแปดสิบ
อ่ะโอเค เดี๋ยวแกะกันตรงนี้เลย
อ่ะ นี่ทุกคนก็คือจะมี อะไรอ่ะน้องฟันเก่าเหรอเขาชื่อว่าโอทู มี เอเลี่ยน แล้วก็อะไรไม่รู้ว่าชื่อค่อนข้างยากมีแรบบิทมีสุควิต หลายอย่างหลายตัว
อยากได้
อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเรา
แต่เขาบอกว่าเล่นกันเข้าตัวสีดำนะเขาบอก
แป๊บนึง อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นอะไรก่อนพี่ฟิล์ม
เป็นกล่องจุ่มตัวนี้ทุกคน Fuggler เหรอนี่ ก็คือเขาจะมีทั้งหมดเก้าแบบใช่ป่ะแล้วก็มี secret หนึ่งแต่เมื่อกี้แม่ไปถามแม่ค้ามาเขาบอกว่าตัวนี้เขาเล่นกัน
อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกัน ขอให้ได้ขอให้โดน
ใช่
<laughs> แกะหน้าร้านเลยนะฮะ
ใช่แม่ค้าลุ้นกับเราปะเนี่ย
เฮ้ย ยังไงพี่ฟิล์ม
เอาสุ่มต่อเอง
อ๋อ
ยังไม่เจอ
โอ้นึกว่าเปิดมาแล้วเจอเลย เฮ้ย การ์ดเหรอ
แป๊บหนึ่ง
เจออะไร
เจอไหม
ดูการ์ดก่อนเหรอ
มันไม่มีสีเหมือนกันค่ะ
นั่นไง
ๆตามแบบค่ะ
อ๋อดูตามแบบได้เลย
มันมันเป็นสี
เราได้ตัวนี้ อ๋อ
อ๋อ
เรานึกว่าได้ secret
มาแต่ซองเขาทำดีนะพ่อดูซองเขาดิ
เออ สวยนะ อ่ะมา
ใช่
แกะเลยครับทุกคน
เอ้าสีม่วง
อ้าว ได้สีม่วงเหรอ
ใช่สีตามด้านข้าง
เฮ้ย
ไง แล้วดูดิแขนก็ไม่เท่ากัน
<laughs>
แต่ฟันเท่ากันนะ <laughs> แต่
น่ารักดีครับ
น้องเป็นเอเลี่ยนพ่อ
ใช่ไหม
ใช่ที่
เอเลี่ยน
อ่ะ ได้มาหนึ่งจุ่มครับทุกคน ขอดูใกล้ๆครับพี่ฟิล์ม น่ารักนะครับ
ใช่เดี๋ยวพี่ห้อยกระเป๋าไว้ก่อนนี่นี่นี่
ห้อยเลยเหรอ
ใช่ตรงตูดปกติเขาก็จะเป็นเหมือนกระดุมแบบเนี้ยเย็บไว้ทุกตัว
โอเค
อ่ะห้อย
วันนี้ไม่เต็มกระเป๋าไม่กลับเหรอ
เอาให้เต็มพวง
<laughs> นี่ได้มาแล้ว น่ารักดีครับ ชั่วโมงนี้เทรนฟันหลอกำลังมา
ฟันหลอฟันเหยียดฟันห่างมาหมด
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ อ่ะไปเดี๋ยวไปเดินดวนต่อนะครับ เฮ้ยร้านนี้ของก็เยอะอยู่นะพี่ฟิล์ม
ใช่มาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอแบบไหนกันบ้างและได้ทั้งหมดกลับบ้านกี่ตัว แต่ฟิล์มอยากได้ตัวใหญ่ทุกคนมากกว่าไซส์พวงกุญแจ แต่พวงกุญแจมันก็ได้หลากหลายโหยเนี่ยเหมือนเปิดเป็นบูธเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อันนี้น่ารักตดดำ มีลิ้นด้วย นี่ไงแพทริกพอแกะออกมาหน้าตาแบบนี้
อ๋อตัวใหญ่
สปอนบ๊อบยักษ์แบทแมนซูเปอร์แมนพ่อ เฟสทีฟอันนี้น่าจะเป็น snowman สีแอบเหมือนเฟอร์บี้อ่ะ นี่มีกล่องจุ่มอีกแล้ว อ่าถ้าฟิวเห็นข้างล่างอาจจะชอบ มีคิตตี้แต่ตด
คิตตี้ฟันเหยินด้วยเหรอ
ไม่เยิน
อ๋อ <laughs> ตกใจ
เฮ้ยแต่สีดำหนูว่าก็ฮิตนะ แต่พี่ป๋องไม่มีเลยปะ
ไม่มี
เออพี่ป๋องพ่อ
ไม่มีอุ้ยน่ารักพี่ฟิล์ม
เฮ้ยเขาตั้งแยกแบบนี้เลยอ่ะ
เออ สวยนะ
ก็ตาย
อันนี้สามร้อย
เอาเล่าร้องเล่าร้องเล่า
ทำไมแม่จะลองสุ่มอีกรอบปะล่ะ
เออ
สามร้อยห้าสิบถูกกว่าร้านเมื่อกี้สามสิบบาท
ทำไม อ่าทำไมแม่อยากแก่เหรอ
ราคามันก็ไล่ๆกัน
ไม่อย่าไปให้ฟิลไหม
อ๋อ เดี๋ยวดูหน่อย
อันนี้เป็นบัตรแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อืม น่ารักดี
อ๋อเป็นพวกหมาแมว
อ่าเป็นเซตใช่ไหม
อันนี้ถ้าเป็นจุดก็เป็นนี่ไงดัมเมเชียนแล้วดูแมวแมวสามตา
ดาเมเชียน <laughs> มีความน่ารัก
นี่ไงน่าจะเป็นตัวนี้ปะ
อ๋อ
ใช่ไหม
แม่รู้ว่าที่เขาฮิตก็มีมีสามตาเห็นปะตัวสีดำอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้หนูได้สามตามนะ
สามตาสีม่วง
อ่าแม่แม่หยิบให้ฟิลก็หยิบไปเลยเดี๋ยวเอาไปแกะในช่องโน้น อ่าไปอันนี้อะไรพี่ฟิล์ม
แมวแล้วพอดูตาเขาดิเป็นนะเป็นแมว
อ่าแล้วฟันเขาเป็นไง ต้องดูด้วย จริงๆที่เขาเล่นกันอ่ะฟันคู่
ปั่นคู่ใหญ่เหรอ
<laughs> ฟันคู่ไงถ้าไปลงขี้เขาบอกไม่ดี ใช่เหรอมัว
แต่แต่อันนี้อันนี้ขี้
ดูแม่ทำหน้า เอาเหรอ <laughs> คิดก็พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวขี้นี่ขอไข่หรื
อ่ะ เออคอควายอ่ะมาอันนี้เดี๋ยวรับไปหนึ่งจุ่มนะเดี๋ยวไปให้ฟิลแกะ
อคอควาย
ซีรีส์เดียวกัน
ฟิลเขาไม่ได้มาไงอืมอ่ะจ่ายเลย อุ้ยตอนนี้กระแสกำลังมาพี่ฟิล์ม
ใช่แอบเดินย่องย่องหาอันอื่นก่อนปะ
เนาะเยอะจริงเดี๋ยวรับไปหนึ่งจุ่มแล้ววันนี้ก็มีนะที่เนี่ย อืม
ก็ไม่ค่อยซ้
เนาะ
ำแต่ว่าก็จะมีทั้งตากระดุมแล้วก็ตาที่เป็นแบบปกติ
ใช่ แต่สปันบ็อกของพี่ฟิล์มที่บอกไอ้ตัวเหลืองอะสวยนะ ไอ้ยไม่ใช่ตัวเหลืองตัว
ตัวใหญ่ตัวชมพู
ตัวสีชมพูอะใช่
ตัวใหญ่อะเหรอ
ใช่สวยดีนะเพราะว่า
แพทริกแต่มันไม่ได้หนักเลยอ่ะมันเบามากแล้วเหมือนมันถอดกางเกงได้ด้วย
อืม เนี่ยนะ
แพทริกดูตามันดิเหมือนใส่คอนแทคอ่ะ
น่าสงสาร เขาเศร้ามากเลยนะ
หรอเหมือนพวกเมาอ่ะไง
ไหนไอไอตัวเหลืองเนี่ยน่ารักไหนดูฟันกันหน่อย
ไอสองซี่
มีสองซี่เหรอ
ใช่ไอ้นี่แย่งไปหมดแล้วไอ้นี่ฟันอุ้ยแต่อันนี้มันก็จะไม่ใช่เนื้อแบบปุยๆอ่ะเหมือนผ้าใช่ปะแต่ฟัน
<laughs> แบทแมนนะ
เหมือนปากเจออ่ะไอ้พวกฟันเยอะก็เยอะเลยนะเนี่ยเนี่ยไอ้พวกตัวเนี้ยมาไม่เผื่อกันเลยอะ
เออ เออมีสองซี่กับเต็มปากเลยใช่ไหมเป็นไงแม่ได้ยัง
ครบสามสอง
ได้นะคะ
ได้มาแล้วหนึ่งจุ่มนะครับ
เดี๋ยวไปจุ่มร้านพี่หมวยคนละจุ่ม
เอออ่ะ
เออมันมีอีกรุ่นหนึ่ง
ไปที่นี่มีไหมพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวเข้าไปส่องก่อน
อ่ะไปไปเดี๋ยวพามาสำรวจนะมีไหมลูกอุ้ยมี
สามร้อยห้าสิบเท่ากัน
อืม
แต่น่า
นี่ไงแบบนี้ก็จะเป็นแบบนิ่มๆเป็นขน
อันนี้คือกำมะหยี่
เออ
แต่ว่ามีมีแบบแกะออกมาแล้วด้วย
เออนี่ไงพี่ฟิล์มเป็นเซตก็มี
ไม่แต่ว่ากำมะหยี่ก็คือเหมือนที่พี่ชั้นข้างล่างบอกเมื่อกี้แหละก็คือ
ครับก็จะเป็นคอนี้ใช่ไหมเซตนี้ใช่ปะ
มันก็จะแบ่งกันที่เป็นพลาสติกกับแบบกำมะหยี่
อืมอ่ะลองดูพี่ฟิล์มนี่ก็มีนะแม่อ่ะ
แม่สายตาดีแม่ชี้มาให้ดูตรงนี้
นี่ไงพี่ฟิล์มตัวใหญ่วันบอก
ใช่ราคาก็ไล่ๆกัน
อันนี้ คือมันต้องดูหลายๆราคานะคุณมอสนี้พันหนึ่งเมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้
อันนี้ก็พันหนึ่งแปดสิบไงอืม
ข้างล่างพันสองเก้าสิบ
ใช่อันนี้สี่เก้าเอ้ยน่ารักนะ
ดูไปดูมาเริ่มชอบไปดิเฮ้ยอันนี้เหมือนงูเหลือมเลย
นี่ <laughs> เขาคืออะไรก่อน
ไม่รู้
เป็นสีทองแล้ว
เออสวยดี
มันคือลายเสือดาวหรือเปล่าไม่รู้อะโกฟังเกิลมันอยู่ในคอไหนอะคอหน้าประหลาดอะมันประหลาดหมดเลย
เอ้ยแต่มันสวยนะ
ใช่แต่ฟิล์มอะยังแยกพวกคอลเลกชันไม่ออกเพราะว่ามันเพิ่งเข้าไทยได้ไม่นาน
อ่าแต่สวยอยู่
เรายังไม่ชำนาญแต่เรารู้ว่ามันน่ารัก
อ่ะอันนี้ที่ สี่จุดศูนย์ Collect Collector Toy นะครับใครสนใจก็ลองแวะมาดูได้มีนะที่นี่นะไปเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อนะครับคือเหมือนเขาเพิ่งเข้ามาขายไงแล้วทีเนี้ยของมันอาจจะยังบางๆบางร้านก็มีไม่เยอะบางร้านก็มีเยอะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่ว่าถือว่าที่เนี่ยเอาเข้ามาไวนะ
อืม
มาถึงก็เจอ
ใช่
เจอเยอะด้วย
ทุกคนเดินไปเดินมากลับมาร้านเดิมนะแม่เดือนบอกว่ามาเจอตัวนี้
พันแดพันห้าเก้าสิบทุกตัวค่ะ
อ่าตัวนี้น่ารักไหม
น่ารักป่ะพี่ฟิล์ม
น่ารักควบหนูไงก็มาซื้อคู่กัน
เอ อนี่เดี๋ยวไปเที่ยวโน่นก็คนละตัวเลยฟิลมีแล้วด้วยไง
เอออยู่ในเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่เป็น story เลยดูเลือกดูที่มันแบบเออฟันมันเห็นชัดๆหน่อยก็ได้แม่
พ่อยังจะเลือกอยู่เหรอ
นี่ไง
เหมือนปากเพเยอเลยอะ
เนี่ย
ค่ะตัวแพทริกเลยค่ะ
ใช่เนี่ยแม่เป็นไงโชว์ฟันหน่อย
ต้องนิดนึงเลยค่ะ
<laughs> เป็นไงแม่ตัวนี้สวยไหม <laughs> เอาปะล่ะตัวเนี้ย
อ่า
อ่าเอาไปอีกหนึ่งตัว
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้แปดร้อยแปดสิบ
ครับ ก็ของพี่ฟิล์มมีแล้วในเซตตัวนี้แม่เดือนตัวนี้
อ้าสปอนบ๊อบ
แล้วของน้องฟิลตัวไหนฟิล์ม
มันไม่มีในลาวมันคือตัวสควิดบ๊อบสควิดแล้วสค
รอ
สปันบ๊อบ
วิดเวิร์ด มีสควิดเวิร์ดตัว
อืม ก็คือในในคอลเลกชันเดียวกันนะครับ
ใช่คือในเรื่องมันก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวที่ให้ฟิลแล้วก็เอเลี่ยนกับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวทาก
ตัวหอยไหม ตัวหอยหรือตัวทากนะลูก
ใช่ตัวทาก
อืม
ภาคค่ะ
ค่ะตัวหายาก ไม่มีใครมี
อ๋อ เนี่ยนะครับ โอ้โห เป็นไงแม่
ก็แปลก
ก็แปลกดี
แม่ชอบตัวนู้น
ตัวไหน
แม่ไม่เอาหอยทากอ่ะ
<laughs> จริงๆอะฟิวอะเขาเลี้ยงด้วยแม่
เออ
เออเนี่ย
นี่ทุกคนแม่ซื้อแพทเทคได้แล้ว
ตัวนี้จะแพงกว่าพวก
ไหนทำตาแบบอย่างนี้
ยิงฟันด้วยดิ
ตาปุดๆเหมือนกันเลย
<laughs> อ่าไปที่นี่ของก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะทุกคนก็มีความหลากหลายนะของเล่น
ใช่
art toy gift shop ต่างๆใช่ไหมแม่
อะไรที่เขาฮิตๆที่นี่มีหมดเลย
ใช่แล้วมาไวด้วยนะ
ใช่
นู่นไงในตู้อะ
ไปเดี๋ยวไปดูกัน ไหนมีตัวที่ใช่บ้างไหมอ่ะพี่ฟิล์ม
มันไม่มีไอ้นี่ไง
ไม่มี Care Bear
ฮะ
ใช่ แต่แปลกไอเซตสปอนบ๊อบทำไมไม่มีสควิดเวิร์ดแบบพี่ฟิลได้ไป
อ้าว
หรือว่ากลายเป็นตัวหายาก
เออ
เพราะจริงๆไอตัวเนี้ยคนไม่ค่อยซื้อหรอกเพราะ
อ๋อตัวที่ซื้อให้ฟิล์มอ่ะไอ้ฟิลนะ
เออ
ไหนหน้าตายังไงเปิดให้พ่อดูหน่อย
ฟิล
เออจริงๆเมื่อกี้ร้านข้างบนมันก็มีครบนะแต่ตัวตัวที่ฟิลได้ไปอ่ะไม่มี
เออไม่เห็นนะ ไม่มีใครลงเลย
อ้าว
จริง
นี่ไงฟิล
หรือว่ามันไม่มี
นี่ไง
เออว่า
เออ
ไม่คือคืออยู่ในแก๊งนี้
ใช่ไหมอันนี้มีครบเลยยกเว้นตัวนี้
ใช่ไม่มีเลยเนาะเรายังไม่เห็นเลยเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
แลไปเลยนะเนี่ย
เข้าไปดูข้างในไหมเผื่อมี
ไป
ปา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 ไปดูกัน แม่แต่แต่อันนี้ก็น่ารักนะ จุ่มเท่าไหร่เนี่ย
มันน่าจะไม่จุ่มปะน่าจะเป็นต่อตัว
อ๋อโชว์เลยอันนี้อันนี้จะเป็นจุ่มเนาะ
อืมแต่ส่วนใหญ่เป็นซีรีส์หกกันหมด
ใช่
ใช่ครับ ก็ยังไม่มีอ๋อมีข้างในมีข้างใน
อ่ะไปดูสิไปดู
เฮ้ยนนอันโน้นไซส์ใหญ่ไหม
เป็นพวงกุญแจเหมือนที่ซื้อเมื่อกี้
อ่าแต่ว่าใหญ่กว่าไหม
ไม่ ที่นี่ก็ไม่มีสควิดเวิร์ด
อ๋อเท่ากันพี่ฟิล์ม
แต่นี้เป็นตัวของฟิล
ใช่
เออ
หรือมันหายากวะ
ก็นั่นไงพี่ฟิล์มพลาดละ
แต่หนูให้น้องหนูให้น้องเรื่องหนูเอาสปอนบ๊อบ
อ้าวพี่ฟิล์ม ลองถามพี่เขาดูดิมีไหม เออไม่มีอ่ะฟิล์ม
พี่คะสควิดเวิร์ดไม่มีเหรอ
รับอีกสามกลายเป็นสี่นะขาดตัวเดียวก็อยู่กับฟิลครบเซตเลย
ใช่
เป็นไงพี่ฟิล์มวันนี้แม่รับจบแม่บอก
แม่เหมามาเลยอ่ะ
เออแม่บอกว่า ไม่เป็นไรแม่สู้ๆ <laughs> เอ้ยไว้เดี๋ยวเอาไปรีวิวให้ดูกันเสียดายนะถ้าร้านพี่เขาขายครบเซตจะจะดีมากเลยนะขาดตัวเดียวไม่เป็นไรอยู่กับฟิลเป็นไงพี่ฟิล์ม
ตามันคือตลกดีจัง
เออ
ไม่แต่หนูกลัวไม่มีที่วางกลัวแบบไม่ได้สนใจมันขนาดนั้นมันก็
อ่ะได้โอเค
ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า
อ่ะป่ะเดี๋ยวไปเดินดวนต่อ
แต่วันนี้ก็ที่ตามหาก็คือถือว่าตามเป้าเพราะว่ามีเกือบทุกร้านที่เราชอบแวะใช่ไหม
ใช่ไหม อืมเมื่อกี้ปลอบใจแม่เข้าไปนะโอ้โอเอะ <laughs> เจ็บหนัก
ไม่กล้าห้อยอีกที
<laughs> เออไปลุย
หนักมาก
ไปทุกคนเดี๋ยวมาดูร้านนี้กัน Little Toy ไป
อ๋อนี่เหรอที่ฟิวชอบซื้อ่
ใช
นู่นอะข้างใน
ครับ เต็มเลยครับขออนุญาตนะพี่นะ
ได้ค่ะ
อ่ามานี่เลยก็จะบอกว่าร้านนี้นะมอนชิชินี่คือคลังแสงแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ใช่แล้วตอนนี้มี collab กับประเทศไทยเฉพาะก็คือจะใส่ชุดนักมวย
อืม
ช้างชุดนักเรียนนี่แบบข้างล่างอะ
อือฮึ
อ๋อ
ร้านเพิ่งส่งให้มาเป็น gift box set festive
อ่ะถือเอา
เดี๋ยวไว้แบ่งกับฟิล
เฮ้ยคือดีอ่ะพี่ฟิล์มร้านนี้ของเยอะจริง
ใช่มีตุ๊กตาแบบที่เรา
เนาะ
ไอ้คู่นี้
จะไป ขนฟู มีนู่นด้วยที่เราจะไปฮ่องกงเราจะเจอพวกตัวนี้
ตัวไหน
Duffy and Friends ฟิวซื้อให้อยู่
นี่เหรอ
ที่เขาซื้อให้พี่เขาไง
ใช่
ก็พูดมาเนี่ยเขาเตรียมเงินกันไปกันแล้วนะเนี่ย
จริงดิ
ใช่
แต่วันนี้เราไม่เตรียมเพราะเราจะใช้ตังค์พอ
โอ้โห มีที่ชอบยังร้านนี้
อ๋อ จริงๆหนูไปเผลอเล็งตัวข้างล่างแทนที่มันไม่ใช่มอนชิมันจะเป็นตัวนี้แบบที่ฟิวซื้อให้
ไหนอ่ะ นี่เหรอ ซื้อไปจากที่นี่แหละ
เหรอ
น่าจะนะ
ไม่ใช่
ไม่อันนี้ฟิวสั่งให้
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
เฮ้ยชวาลักกี้ สร้อยแบบฟิวอะ
อือหือ พี่เฟย์บอกว่าละลานตานะครับที่นี่
เลือกไม่ถูกเหมือน
กลัวไม่ได้อ่ะเพราะว่า บางแบบอาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นกับหนูเพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่ไง
อืม อ่าฮะ
หนูห้อยไม่ได้อะเพราะ
โอ้โหต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หนูมองยาก โอ้ยตัวมันใหญ่มันหนักกระเป๋าแล้วเนี่ย
<laughs> อุ้ยแต่เยอะจริงนะแม่ที่นี่นะ
ใช่เออ
Little Toy นะครับชั้นสองนะครับ เป็นไงพี่ฟิล์ม
เนี่ยแม่บอกให้
น่ารักไหม
ฝั่งโน้นน่ะน่ารัก
แม่แม่เชียร์ของนี้
ขอดูได้ไหมได้บอกคุณพี่เขา นี่นะ
อืม
อันนี้ขอดูคู่นี้หน่อยได้ไหม
ผู้หญิงชายผ้ากันเปื้อน
เข้าไปข้างใน
ไปเดี๋ยวเข้ามาดูกับพี่ฟิล์ม
แม่ว่าคู่นี้น่ารัก
แบ่งแม่ตัวหนึ่งเหรอ่ะ
ไปแบ่งน้อง
<laughs> ฟิล์มต้องเอาไปแบ่งน้องเพราะน้องแบ่งเธอ
เออ ก็สีชมพูไว้ให้น้องสีฟ้าหนูก็ไปคู่กับสีฟ้า
เราไม่คิดว่าหนูอยากได้สีชมพูแล้วให้ฟิวแบ่งวัวหนู
อ้าวงั้นก็ อ่าแล้วแต่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาที่สต็อกให้
อุ้ยพี่ฟิล์ม
อ่า
อยากได้เหมือนกันเดี๋ยวเอาให้ได้ค่ะ
เฮ้ย
แต่หนูก็ไม่ได้อยากสัมกับน้องไง
หรอ งั้นน้องต้องปล่อยเขามาเลือกเอง
เออ แต่ฟิลบอกว่าฟิลทำตัวไหนหายนั่นแหละใช่ปะ เออฟิลทำหายตัวหนึ่งด้วย เป็นเป็นตัวผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้ามา เป็นมิกตัวอะไรหายนะแม่ของฟิวอะ
น่าจะเป็นไซส์เนี้ย ที่เป็นสีแดงอะปลอกคอแดง
มิกกี้เมาส์เหรอ
อ๋อมันชี้ผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นแหละ ใช่ใช่อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมแม่จำไม่ได้
ไม่ใช่แบบนี้ แม่จำได้แต่นี้ไม่มี
ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
อืม
แม่จำได้ด้วย ไม่รู้เขาเขาบ่นหาย อุ้ยอันนี้น่ารัก
เขาไปขึ้นสำล้อแล้วก็ไปเกี่ยวล่วง
นี้หรือเปล่าถ้าเกิดสีแดง
ไม่ใช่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 
ไม่ไม่ไม่แดงไปน่ากลัว
มัน เดี๋ยวนะเป็นมิกกี้เมาส์ว่าพ่อจำไม่ได้วันนั้นน่ะ
ไม่ใช่มิกกี้ไม่หรอ
จำไม่ได้จริง
อุ้ยอันนี้ป้าฟิลเอาบ้าตอนนั้นที่ฟิลไปลอฟแล้วอยากได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่เขาเลือกใหญ่เลยอ่ะ
อืม
แต่งบพ่อนะ
ถามฟิลเดี๋ยวคู่นี้ฟิลมียังเหมือนคุณว่ามีเลย
<laughs> ยังเพราะว่ายัง
ยังเขามาซื้อมาซื้อกับพ่อแหละ
ไม่มี พี่ฟิล์มเลือกตั้งนานสรุปว่า
ได้คู่นี้คู่ที่แม่ชอบแต่
แล้วน้องเอาสีอะไร
น่าจะชมพูนะเดี๋ยวฟิลเอาฟ้าเอง
อ่ะก็คือเอาไปสองตัวเดี๋ยวไปแบ่งกันใช่ไหม
ใช่ตัวละหกร้อย
โอเค ราคาดีมากทุกคนครับ
น่ารักอะเป็นไซส์ baby
คู่นี้ก็คือยังไม่รับเนาะ
ใช่
แต่น้องน่ารักนะครับ
อุ้ยเคสใส่ AirPods กุ้งเทมปุระด้วย พ่อเดี๋ยวนี้ Crybaby กับอะไรนะลาบูบูออกคอใหม่เยอะมากบางตัว restock ไอตัวโมโกโกะแล้วนะ กลับมาเหลือตัวละประมาณห้าร้อย นี่เดี๋ยวแยกถุงกันไปเลยเดี๋ยวแบ่งกับฟิวไป
ไม่ต้องทะเลาะกันใช่ปะ
ไม่เคยทะเลาะอยู่แล้ว
แล้วน้องเอาสีอะไรลูก
น่าจะชมพูนะฟิวอะ
อือหือแล้วพี่ฟิล์มอ่ะ
สีฟ้า เราจะยอมเอาสีฟ้าให้
อ๋อมีถุงใส่ให้ด้วยอุ้ยดีเลยนี่ได้มาแล้วนะครับ
สีฟ้าของหนู
เขาถือของเขาเองเลย
ทุกคน จริงเด้
หนูเปล่าเหอะ
อ๋อ
โหดีมาก
อ่ะเรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ของฟิล
อ่ะไป นี่แหละทุกคนร้านนี้ก็เรามาซื้อสองครั้งแล้วนะของเขาค่อนข้างเยอะนะม่อนชิชิคือแน่นจริงทุกคนร้านนี้นะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งดีทอยนะตรงนี้ก็ ร้านอาร์ทอยนะที่เนี่ยราคาดีมากนะทุกคนแล้วก็มีอีกร้านนึงที่แนะนำนะครับก็จะเป็นร้านพี่หมวยที่อยู่ชั้นห้านะคือใครมาที่เนี่ยดีทอยเนี่ย แวะมานะทุกคนราคาดีจริงราคาไม่หลุดอ่ะเออ
โอเคทุกคนวันนี้เราก็มาตามล่าหาน้องฟันเหยินฟันหลอฟันเหลืองได้ครบตามที่เราอยากได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะบอกว่าร้านที่นี่ขายกันเยอะมากก็สามารถแวะเข้ามาดูกันได้นะคะถูกใจตัวไหนก็รีบรับกลับบ้านเลย
ใช่ครับ
แต่แนะนำให้ดูหลายๆร้านดูราคาก่อนต้องใจเย็นๆอย่าวู่วามเหมือนแม่
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่า
เรียบร้อย
โดยรวมก็มีหลายแบบอยู่นะก็ถือว่าทันกระแสมีพวก
ค่ะ
collab หรือว่าคอธรรมดาแบบจุ่มก็มี
ค่ะ
ถ้าใครอยากหาก็แวะมาดูได้ที่นี่นะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้กันไปหลายตัวมากดูจากถุงมือแม่
ใช่
นี่
เบลเลอร์เลยทุกคนเดี๋ยวไว้ ไป unbox ให้ดูนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย